สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกแปดเราเข้ามาสวนยางพาราครับ มาดูต้นโกโก้ของเราออกติดลูกนะคุณผู้ชมดูครับนี่มัน โดนฝนตกเยอะนะคุณผู้ชมดูครับเนี่ยเริ่มติดลูกปีที่สองนะเนี่ยคุณผู้ชมเออต้นนี้ปีแรกนะต้นนี้ปีแรก ต้นนี้ปีแรกนะครับ นี่มาดูมันโดน อ่าฝนตกเยอะนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับฝนตก เนี่ยฝนตกมากเกินไปมันไม่ชอบน้ำเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เอาเราจะพาคุณผู้ชมไปว่าจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเพาะว่า วันนี้เข้ามาสวนเป็นจะได้นะครับวันนี้ผมจะมาเอาใบตองด้วยครับใบตองก็น่าจะออกเยอะนะคุณผู้ชม เพื่อจะเตรียมงานเอาไว้ไป ห่อแหนบนะคุณผู้ชม นี่ นี่ห้องน้ำ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างว่าฝนตกเยอะในน้ำเข้าบ่อน้ำเยอะไหมนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูครับบ่อน้ำของเรา อ่าต้นโกโก้นั่นเขียวๆนั่นต้นโกโก้ทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนั่นก่อนบ่อน้ำเราก่อน เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ต้นเงาะกินแล้วมันมันหล่นตรงนี้นะฮะมันก็ออกก็ปล่อยไป <coughs> อ่า ช่วงนี้ต้นทุเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะดู เวลาเนี่ยยางเริ่มเริ่มจะได้ขายแล้วนะวันที่ยี่สิบน่าจะได้ขายนะครับ เอา ติดขาติดอะไรเด็กๆเขาครับ นี่ต้นเม็ดเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเอาปลูกเนี่ยต้นเท่าคนเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยดูนี่ ต้นเท่าคนไหมนะใครเพาะเม็ดไม่ดีไม่ดีเนี่ยดูดูคุณผู้ชมนี่ต้นใหญ่ไม่ใหญ่นะครับนี่นี่ นี่ต้นเพาะเม็ดใหญ่ไหมครับนี่เท่าคนเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ ใหญ่นะครับ ประมาณห้า ห้าสิบเซนได้นะความกว้างนะคุณผู้ชมดูครับ อาจจะตรงนี้ก็มีทุเรียนด้วยครับปลูกโดยธรรมชาติผมไม่ค่อยได้ดูแลแล้วครับต้นทุเรียนนะ อันนี้ก็ทุเรียนหมอนทอง อันนี้ก็มูซันคิงเออรอดตายมาครับอันนี้ก็สามปีปีนะครับโตแค่นี้นะครับคุณผู้ชม นี่บรรยากาศตรงนี้เนี่ยนี่นี่ทุเรียนพันหมอนทอง เนี่ยแม่น้ำก็ยังไหลอยู่นะน้ำไหลอยู่ห้วยนะครับปีนี้น้ำยังไหลอยู่เลยนะครับ ในเดือนสิงหาเนี่ยเดือนสิงหาน้ำก็ไหลห้วยอยู่แล้วครับเนี่ยบนดอยโน้นบนดอยป่าสงวนน้ำไม่ไหล ถ้าไม่มีป่าก็น้ำไม่ไหลครับคุณผู้ชมนี่น้ำมาจากป่าข้างบนป่าธรรมชาติ ไปดูบนบ่อน้ำ เออนี่คุณผู้ชมไม่เห็นต้นนี่นี่ นี่โกโก้เนี่ยคุณผู้ชมนี่ นี่ต้นโกโก้นี่คุณผู้ชมเห็นไหม นี่ออกลูกแล้วครับโกโก้นะ อ่ามาดูน้ำ ดูน้ำดูท่า ริมห้วยนี่ <coughs> นี่น้ำเต็มแล้วนี่ลึกนะสามเมตรได้นะคุณผู้ชม อันนี้ก็ถือว่านี่น้ำมันนี่ผมพ่นยาฆ่าหญ้าไปตายเกลี้ยงเลยครับคุณผู้ชม ผมไม่ค่อยได้ตัดหรอกครับ เอายาฆ่าหญ้าพ่นเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีแรงแล้วคุณผู้ชมเราอายุมากแล้วโอ้โห ตัดหญ้านี่เป็นเรื่องเป็นราวครับพ่นยาฆ่าหญ้านี่มันยังเบาแรงหน่อยนะคุณผู้ชม เอาไปเลยนี่บรรยากาศของผมสวนผม เพิ่งเข้ามาวันนี้ วันนี้วันที่สิบแล้วนะครับ สิงหาสองห้าหกแปดเนี่ยบ่อน้ำตรงนี้นะลึกมากนะคุณผู้ชมนี่ประมาณ ดูแลตั้งห้าเมตรนะคุณผู้ชมหน้าฝนมันก็ดูสวยนะครับถ้าหน้าแล้งก็แห้งก๊อกเลยครับตรงนี้นะ นี่ก็มีง้อให้เรากินบ้างนี่ดูผู้ชมนี่ นี่ง้อเนี่ย สุกไหมเนี่ย เออ เออเดี๋ยวลองกินดู อ่า อ่า นี่ นี่ใช้ได้พอกินได้อยู่ อืม อืมพอกินได้ นี่ก็ต้น ที่มันนั้นนี่ภาคใต้เรียกอะไรนะ ภาษามันอ่ะผมลืมชื่อเนี่ย ต้นสตอ เนี่ยสตอไม่ออกลูกครับต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม ไม่รู้จะออกลูกเมื่อไหร่เนี่ยออกฝักเมื่อไหร่เนี่ย เนี่ยต้นสตอ ใหญ่นะคุณผู้ชมนี่ ความกว้างประมาณสามสิบเซนนะ แล้วยี่สิบเซนมั้ง นั่นบ่อน้ำ ที่ขุดไว้เต็มแล้วครับหน้าแล้งเออหน้าฝนเนี่ยแบบเนี้ย น้ำเต็มแบบนี้เลย เดี๋ยวไปหาเจ้านี่หน่อย เออมันไม่สุกนะเอาไปไม่ได้นะคุณผู้ชมเห็นไหม อะไรเนี่ยอืม สับปะรดมันไม่มันไม่แก่ เอาไปไม่ได้ เออจะได้เพราะว่าพ่นยาซ้ำนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูดูบรรยากาศ ตัดไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชม ตัดได้ใช้แรงเยอะต้องพ่นยามันไวดิ เพราะผมก็ จะเหมือนสมัยก่อนก็ไม่ได้แล้วตัดไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมอายุมากเหลือเกินครับ พ่นยาฆ่าหญ้าเนี่ยงานเราก็เสร็จไวหน่อย จะพาท่านผู้ชมไปดู บรรยากาศที่ผมไม่ได้เข้ามา เกือบสิบห้าวันนะเนี่ยผู้ชมดูน้ำลึกนะในผู้ชมนี่นะสามเมตรนะที่ขุดไว้นะ ถามว่าจะขุดเพิ่มไหมก็ยังไม่มีตังค์นะคุณผู้ชม ไม่ได้ขายยางหลายวันแล้วเงินหมดแล้วคุณผู้ชมช่วงนี้นะ น้ำท่วมวันที่ยี่สิบสี่มานะโอ้โหผมไม่ได้ ยางก็ไม่ได้ขายนะคุณผู้ชม ผมเห็นอะไรบางอย่างนี่ เออมันสุกแล้วนี่มันสุกอย่างนี้มันอาจจะได้กินนะ เออโชคดีได้กินละเอา นี่นะคุณผู้ชม ก็ถือว่าโชคดีนะที่เราได้กินนะ เอาหางมาทิ้งไว้ตรงนี้ เออ นี่ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาปลูกเอา คว่ำไว้คว่ำไว้เผื่อมันละรากมันจะได้ออก ถ้าเกิดเราไม่มีเวลานี่ได้กินละหนึ่งลูก ไปดูอีกมีอีกไหม นี่คุณผู้ชมบรรยากาศ น้ำ ถ้าดูฝนมันก็ดีอย่างเงี้ย มีน้ำมีท่าถ้าดูแล้งก็ไม่ได้เห็นน้ำหรอกคุณผู้ชม นี่น้ำไหลแบบนี้นะคุณผู้ชมสมัยก่อนผมทำเอาฝาเป็นเป็นฝายเอาก้อนหินมาใส่ตรงนี้ไม่มีเหลือนะครับ ก้อนหินโดนน้ำพัดไปหมดแล้วก้อนหินใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะคุณผู้ชม เอาน้ำมันแรงมากเลยนะนี่ดู หน้าตาเนี่ย <coughs> มันต้องเอาดินมาถมด้วยนะให้บึงน้ำไว้ให้มันได้เยอะๆนะ เออยังไม่มีเวลาอะไรสักอย่างคุณผู้ชม เอาไปกัน <coughs> บึงน้ำก็ยังว่ามันต้อง บึงให้ดีๆบึงไม่ดีก็ล้นนะพัดดินมันอ่อน มันต้องเอาอะไรอะ มผมไม้ไผ่มาตีไว้ต้องใช้เวลาอยู่ดีคุณผู้ชม มากระทั่งวันนะครับ นี่ก็สวนข้าวโพดเพื่อนบ้าน อันนี้ก็ต้น ซากุระนะพญาเสือโคร่งมันโตแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม มาทดลองมาปลูกตรงนี้นะ ซากุระ พญาเสือโคร่ง เดี๋ยวเราไปหา เจ้าตัวนี้ได้ลูกเดียวนะ อ่า เดี๋ยวไปดูบ่อน้ำตรงนี้ เป็นอย่างไร อ่าบ่อน้ำตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ <coughs> นี่ผมเอายาฆ่าหญ้ามาพ่นตรงนี้มันก็ดีนะ ถ้าไม่เอายาฆ่าหญ้ามาพ่นนี่มันรกรกจนน่าดูนะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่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 ครับคุณผู้ชม มีบ่อน้ำไว้อย่างนี้ก็ดีครับได้เก็บน้ำไว้ให้ ไว้ให้ต้นยางมัน ได้รับ ไอน้ำบ้างนี่นี่ยนี่ผู้ชม หญ้าแถวๆนี้นะ เราก็จะต้องเอายาฆ่าหญ้ามาพ่นนะหญ้าหญ้าแบบนี้สบายมากเลย แต่ถ้าเราเราตัดก็ช้านะเสียเวลาคุณผู้ชมใช้เวลาเยอะเป็นวันนั่นแหละ นี่บรรยากาศตรงนี้ นี่ถ้ามีน้ำแบบนี้มันสวยนะคุณผู้ชมสวนนะ <coughs> หน้าฝนแบบนี้ครับ หน้าฝนทางภาคเหนือก็เป็นอย่างนี้นะจะมีน้ำ สิงหานู่นมันจะแห้งกันนู่นนะครับคุณผู้ชม เดือนอะไรเดีย ประมาณวันตุลายังมีอยู่นะ ตุลา สามสิบพฤศจิกาเนี่ยคงจะไม่มีเหลือแล้วครับ เข้าฤดูหนาวนะ มันจะเนี่ยครับ ปีไหนถ้าฝนตกเยอะๆก็ได้น้ำแบบนี้คุณผู้ชม โอ้โอ้มีนั่นอีกลูกหนึ่งผู้ชมนั่น นี่ลูกเล็กมัน เอาเก็บแล้วครับ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวไอ้พวกดีนะที่เราเห็นนะ ไอ้พวกกระรอกเนี่ยตัวสำคัญกระรอกป่านะ นี่ลูกไม่ใหญ่หรอกเนี่ย เอ้านี่ลูกเล็กขนาดนี้เนี่ย <laughs> เอ้าพอได้กินไม่เป็นไร ได้สองลูก เอาไป มีอีกไหมนั่นแถบเขียวๆซ้ายมือคุณผู้ชมก็เป็นต้นโกโก้ อันนี้เป็นต้น ที่ออกดอกเห็ดออกดอกนะเห็ดเห็ดอะไรนะต้นต้นพยอม นี่ผมเอามาปลูกนะต้นพยอมนี่นะ เอาไว้กินเห็ดด่านนะคุณผู้ชม เพราะใบมันมีสารอาหารสำหรับเห็ดออก อ่า แล้วก็ มาดูกระต๊อบผมนะ อ่า ผมจะได้มาทำอะไรบ้างป่าโอ้นี่มันต้องตัดแล้วมั้งเนี่ย กิ่งนี่ รอดไปรอดมาเนี่ยต้องตัดละ นี่คุณผู้ชมอันนี้กระต๊อบผม ที่ผมเอาไว้นั่งเล่น ดูปวกกินไหมจะได้ยาฆ่าปวกมาใส่นะ ยังแข็งแรงอยู่คุณผู้ชมนี่บรรยากาศ นี่บนดอยนู่นนะสวยครับคุณผู้ชมนี่ความสวยของเขาแต่ผมไม่ตัดคลิปนะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศว่า สวนผมเป็นวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันที่หญ้ามันไม่รกเพราะผมพ่นยาฆ่าหญ้าไป เมื่อต้น ต้นฤดูฝนนะครับนี่ปกติแต่ตรงนี้ดูนะหญ้ารกมากนะแต่วันนี้มันไม่มีนะคุณผู้ชม ก็ถือว่าทำแบบนี้เขาท่ามันสะอาดสะอ้านดีนะคุณผู้ชม นี่อากาศร่มรื่น เออเขาท่าอยู่ อ๋อ ผมก็ไม่ไม่เวลามาเก็บกวาดนะ ผมก็ไปบริหารสวน นู่นอีกนะครับ ที่อำเภอเวียงสานะคุณผู้ชมเอากวาดหน่อยกวาดหน่อยไหนไหนก็มาแล้วเอา ไม่กวาดก็หมดสภาพแล้วคุณผู้ชม จะได้หามาเนี่ย ที่ปลวกไม่ขึ้นกินเพราะว่าผม ขึ้นกินหรือเปล่าเนี่ย ผมใส่ยาฆ่าปลวกแล้วก็ น้ำมันเครื่องเก่านะครับใส่ไม่ให้เขามากิน ทำไมอย่างนั้น กระต๊อบที่เราสร้างไว้ใน เป็นเงินเป็นทองนี่มันเสียเปล่าแล้วครับ ปลวกขึ้นกินนี่เสียหายหมดเลยนะคุณผู้ชม เราต้องมาสร้างใหม่ต้องใช้เงินอีกแล้วครับ นี่กระต๊อบนี่อย่างน้อยๆก็พันกว่าบาทนะพันห้านะ สังกะสีมันก็ ซื้อเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ซื้อสังกะสีซื้อเครื่องดื่ม ทีมงานมาช่วยอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆไม่ได้จ้างหรอกครับทำเองบ้าง อ๋อ ก็ถือว่า ไว้ข้างบนนี่แหล้วครับ ไว้ข้างล่างเดี๋ยวก็ โดนน้ำฝนก็พังหมดละ อ๋อแล้วก็ ไปตรงไหนดีอะ ไปข้างบนนู่นเนาะ อ๋ออันนี้ผมไว้นี่นี่ผมไม่มีเหลือแล้ว แตะเนี่ย เอาไป นี่ โซนนี้จะพ่นยาฆ่าหญ้าไม่ได้ต้องตัดอย่างเดียวโซนนี้นะแต่กระต๊อบ ยาฆ่าหญ้าต้องไปพ่นตรงที่มันริมห้วยริมอะไรตรงนั้นคุณผู้ชม เออ คุณผู้ชมไปเห็นอะไรบางอย่างเห็นไหมผมจะพาไป อันนี้มันจะได้กินได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ฝรั่งนะฝรั่งพันธุ์อย่างดีแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมเพราะว่า แมงเนี่ยมันฉลาดมากมันชอบเจาะนะ เออคุณผู้ชม มันแมงมันตาบอดมันไม่เจาะ เออมันไม่เห็น มันแข็งโป๊กเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหม เออนี่เราเก็บไปกินได้เนี่ยคุณผู้ชมนี่นี่ฝรั่งพันธุ์อย่างดีแล้วนี่ นี่ นี่นี่ไหมเห็นไหม โอ้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมนี่ แม่ไอ้แมงนี่สุดสุดยอดมันฉลาดจริงๆนะ เดี๋ยวเหยียบก่อน นี่ โอ้มันกินไม่ได้หรอกคุณผู้ชมนี่ มันเจาะข้างในหมดแล้วนะ แต่จะลองเก็บดูนะอันที่มันแข็งๆนะ เก็บไปกินดูเอาเดี๋ยวก่อน หาถุงหาอะไรมาก่อน โอ้ เอาไปคุณผู้ชม โอ้ เดินแค่นี้ก็ร้อนแล้วครับ ได้นี่มาสองลูก สับปะรด เอาละลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตาม การใช้ชีวิตในสวนในป่านะครับคุณผู้ชม ก็ใช้เวลาคุณผู้ชมไปเกือบสิบนาทีแล้วมั้ง สิบสามนาทีนะครับ